สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็ไปสมัครเรียนอ่ามรามคำแหงมาเสร็จแล้วนะคะแล้วก็มาถึงบ้านแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวในส่วนของอ่าการสมัครนะคะในส่วนของอ่าปี สองพันยี่สิบสอง ของมรามคำแหงกันนะ ปี สองพันยี่สิบสอง เนาะณปัจจุบันนะคะก็คือ ไปถึงเนี่ยก็ติดต่อที่หอประชุมกลางหอประชุมใหญ่นะเมื่อเราแจ้งเสร็จแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่อะค่ะหรือว่าน้องๆเนาะที่ standby อยู่หน้างานอันนี้คือต้องต้องขออนุญาตเรียกว่าน้องๆนะคะเพราะว่าพี่ก็ค่อนข้างที่จะอายุก็คืออ่าหลักเลขสามแล้วเนาะแต่ก็ไปสมัครเรียนกับน้องๆนะคะก็จะอยู่ต้อนรับนะคะว่าอ่าเราเนี่ยมี ผลการฉีดวัคซีนเนี่ยกี่เข็มแล้วแล้วก็ฉีดอะไรมาบ้างนะคะเราก็เตรียมเตรียมในส่วนนั้นก็คืออ่าถ้าเอาง่ายๆคือถ้าไม่มีเอกสารอะไรนะคะก็คือให้เข้าไปที่หมอพร้อมแล้วก็แอดอ่าเขาเรียกว่าเลขบัตรประชาชนเราเข้าไปแล้วก็มันจะก็จะโชว์ใช่ไหมว่าเราชื่ออะไรแล้วก็มีกี่เข็มใช่ไหมคะก็ให้น้องๆเจ้าหน้าที่ดูนะคะพอดูเสร็จแล้วเนี่ยก็สแกนว่าเออภูมิอะไรเรียบร้อยเนี่ยน้องเขาก็จะถามว่าอ่ามาสมัครเรียนใช่ไหมถ้าสมัครเรียนเนี่ยให้ขึ้นไปที่ชั้นสองขึ้นขึ้นบันไดเลื่อนไปที่ชั้นสองเลยเพราะว่าชั้นล่างเนี่ยจะเป็นในส่วนของการติดต่อเรื่องทั่วไปของน้องๆที่เป็นศิษย์เก่าแล้วนะคะ พอขึ้นไปที่ชั้นที่สองเสร็จนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ต้อนรับนะคะ อยู่ข้างหน้าว่าอ่า เขาจะถามว่าเรามาทำอะไรอะไรประมาณเรามาสมัครเรียนอ่าพอเรามาสมัครเรียนเนี่ย เราบอกเขาเขาก็จะมีเอกสารนะคะคือรอบนี้เราไม่ต้องไปซื้อสมุดที่เป็นเล่มๆเนาะแล้วมีพวก อะไรนะใบสมัครอะไรนู่นนี่นั่นนะคะรอบนี้ไม่ต้องวุ่นวายเลยเพราะว่าอาจารย์นั่งรอแล้วก็เอาในส่วนของใบสมัครนะคะแล้วพร้อมกับเอกสารต่างๆที่เราจำเป็นที่จะต้องเขียนในการสมัครนะคะ วันที่ขวัญไปอ่ะลืมเอาปากกาเอาอุปกรณ์อะไรไปนะคะเน้นย้ำให้น้องๆนะคะเอาปากกาดินสอสอง บี เนาะเอาไว้ไปฝนข้อมูลในการเขียนใบสมัครนะคะเพราะว่าเอกสารบางอย่างมันจะต้องเป็นเป็นการกรอกเอกสารหมายถึงใช้ปากกาในการกรอกตัวอักษรแล้วก็บางอย่างก็จะต้องใช้ ดินสอในการฝนระบายตัวอักษรที่ที่เขากำหนดให้ฝนด้วยนะคะ แนะนำให้ให้ให้พกอุปกรณ์การเรียนไปดีกว่าเออเอาอย่างนี้ดีกว่า เอกเขียนเอกสารอะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีน้องนิสิตนะคะ รู้สึกจะเป็นเด็กที่มาจากมมสามมั้ง อืม มาเรียนต่อนะคะ ระหว่างเขาเรียกว่าควบคู่ระหว่างที่จะเรียนมปลายแล้วก็ เรียนมหาลัยควบคู่กันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ น่าจะเป็นน้องๆกลุ่มนี้แหละที่มาคอย อ่า แนะนำเราอีกทีนึงอะค่ะว่าเราต้องเขียนยังไง กรอกเอกสารยังไง ต้องทำอะไรยังไงต่อก็คือถามน้องๆกลุ่มนี้ได้เลยนะคะ บางคนจะเรียกว่าเป็นพี่เลี้ยงก็ได้เนาะ ก็ เมื่อเมื่อหลังจากนั้นเนี่ยก็จะให้ส่งต่อไปที่อาจารย์ทะเบียนดูอีกทีหนึ่งว่าเรากรอกเอกสารครบไหมนะคะ เอกสารรอบรอบปี สองพันยี่สิบสอง สำหรับขวัญนะก็คือไม่ต้องมีใบรับรองแพทย์นะคะ อ่าของขวัญเนี่ยจะเป็นระดับของปวสเทียบโอนหน่วยกิตนะคะ จาก บริหารธุรกิจการบัญชีนะคะ ไปที่ คณะบริหารธุรกิจเหมือนกันแต่ว่าจะเปลี่ยนสาขาซึ่ง มาสาย ทรัพยากรมนุษย์เลยนะคะ ก็จะ เทียบโอนตามนั้นก็ให้เจ้าหน้าที่ไปนะคะ หลังจากนั้นก็คือเขาก็จะให้เราเนี่ยส่งต่อไปที่เจ้าหน้าที่ระเบียนอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อ อ่าลงทะเบียน ให้เรานะคะ รับเอกสารที่จะต้องลงทะเบียนแล้วก็รับในส่วนของการ แอดไลน์เข้ากลุ่มคณะบริหารนั่นเองนะคะ แล้วก็เราก็จะเดินเข้าไปต่ออีกเนี่ยก็คือจะมีน้องๆนะคะ น่ารักน่ารักเนี่ย ทุกภาคเลย รู้สึกว่าแบบคอยต้อนรับเราทุกที่ แล้วอยากรู้อะไรถามได้หมดเลยนะคะ ที่นี่น่ารักมากๆ น้องๆน่ารักมาก โดยเฉพาะอาจารย์คือแบบประทับใจมากว่าแบบอาจารย์รามคำแหงคือใจดีมากๆนะคะ ถามอะไรตอบหมด ถามอะไรตอบหมดทุกสิ่งอย่างจริงๆ คือแบบ คือแบบได้ใจมากๆ ตั้งแต่ตอนที่สมัครเรียนแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปทำการเทียบโอนหน่วยกิตนะคะ อาจารย์แจ้งว่าขวัญจะโชคดีตรงที่ว่า จบปวสในส่วนของคณะบริหารแล้วมาต่อกับคณะบริหารอีกเนี่ย ซึ่งไม่ว่าจะจบปวสคณะบริหารอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตลาดบัญชี การจัดการหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เป็นของปวสเนี่ยมาแล้วมาเทียบโอนในส่วนของสายคณะบริหารไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนอีกเนี่ย ก็จะ ได้ค่อนข้างเยอะมากๆอยู่แล้วนะคะ ก็น่าจะประมาณห้าสิบกว่าหน่วยกิตอะไรประมาณนี้เนาะ สำหรับขวัญก็คือโอนได้ห้าสิบสี่หน่วยกิต ซึ่งอาจารย์ก็แจ้งว่าขวัญแทบจะไม่ต้องเข้าเรียนเลยก็ว่าได้ ก็คือแบบมาสอบทีเดียวเลยก็ได้นะคะ เพราะว่า อ่า เขาเรียกว่าไงนะ พื้นฐานอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบ ครบหมดแล้วนะคะ ก็จะมาเก็บเอา ซึ่งขวัญก็ได้เรียนประมาณร้อยกว่าหน่วยกิต ก็ตอนนี้ได้ไปห้าสิบกว่าหน่วยกิต ก็เหลืออีกห้าสิบกว่าหน่วยกิตแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของการเรียนนะคะ มีทั้งมรามหนึ่งแล้วก็มรามสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของขวัญเป็นการเทียบโอนส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะเรียนที่รามหนึ่งเนาะ ส่วนรามสองเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าวิชาพื้นฐานนะคะ น้องๆที่ไม่เคยแบบว่าเรียนอะไรมาเลย เช่นจบมหกหรือจบมสามที่จะต้องมาต่อนะคะ หรือว่าปตรีใหม่ นะคะ ก็จะต้องไปเรียนที่มรามสองด้วยซึ่งขวัญเนี่ยก็อาจจะมีบางวิชาที่จะต้องไปมรามสองแต่ก็น้อยมากๆ เพราะว่าคือ ส่วนใหญ่จะเป็นมรามหนึ่งแล้วก็เวลาสอบก็จะมีมรามหนึ่งซะส่วนใหญ่นะคะ ก็การสอบส่วนใหญ่น้อยที่จะตรงกับวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์ อืม ก็จะต้องดูในตารางการเทียบโอนหน่วยกิตตอนสมัครเรียนหน่วยกิตหรือเลือกหน่วยกิตในวันนี้เลยนะคะ ในวันที่ไปสมัครเลยเนี่ยมันก็จะมีบอกเลยว่าเราเลือกเรียนวิชาอะไรกี่หน่วยกิตนะคะ มีการเรียน วันที่เท่าไหร่ เวลาเช้าบ่าย สอบวันที่เท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยของขวัญก็ที่ตั้งเป้าไว้เนาะที่คุยกันไว้ก็คือสามปีก็น่าจะจบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า พอพอไปถึงที่แล้วแบบเออคิดว่าก็น่าจะภายในสองปีก็จะพยายามเอาให้จบนะคะ ถ้าแบบไม่ได้แบบว่า สอบไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมอ่ะมาบอกกันต่อในส่วนของเอกสารที่จะต้องเตรียมไปดีกว่าเนาะ ในส่วนของการเทียบโอนนะคะ ให้เตรียมวุฒินะคะ สี่ฉบับ รูปถ่ายนะคะอ่ะสองนิ้วหรือนิ้วครึ่งก็ได้นะคะ ทะเบียนบ้านถ้าเป็นเทียบโอนไม่จำเป็นต้องใช้ แต่ว่าถ้าไม่ใช่เทียบโอนก็คือเอาทะเบียนบ้านไปด้วยก็จะดีนะคะ สำเนาบัตรประชาชนหนึ่งใบนะคะ พร้อมบัตรประชาชนตัวจริงต้องเอาไปด้วยนะคะ อ่า ส่วนใบรับรองแพทย์ไม่ต้องใช้แล้วนะคะ ในระบบอาจจะมีการเขียนว่าให้ใช้อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คือณปัจจุบันคืออาจารย์บอกไม่ต้องใช้แล้ว ที่เหลือคือเตรียมตังไปให้พร้อมสำหรับการจ่ายพร้อมกับการ เลือกหน่วยกิต รู้สึกวันนี้ขวัญจะจ่ายการสมัครเรียนพร้อมการ เลือกค่าหน่วยกิต ใหม่วิชาใหม่ที่เราจะลงเรียนนะคะ ก็หมดไปก็น่าจะประมาณสัก สามพัน กว่าบาทเกือบ สี่พัน อะไรเงี้ย เพราะว่าขวัญเลิกเรียนไป ห้า วิชานะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้แบบจบไวๆหน่อยเนาะ ส่วนของการเทียบโอนนะคะ จ่ายทีหลังได้ภายในหนึ่งปีนะคะ ไม่จำเป็นต้องต้องรีบจ่ายณวันนั้นเลย ก็คือเราจ่ายทีหลังก็ได้นะคะ คือในหนึ่งปีเนี่ย ค่าหน่วยกิตสำหรับการเทียบโอนนะคะ เราก็ ทยอยจ่ายก็ได้หรือมาจ่ายทีหลังก็ได้ว่าเออวันนี้เรามาสมัครเรียนเรายังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ มาจ่ายทีหลังได้นั่นเองแล้วก็ทีนี้พอเรามาจ่ายทีหลังเนี่ยเอาเอกสารที่เขาคิดคืนเรามาค่ะเตรียมเตรียมไปจ่ายเนาะพอไปจ่ายเสร็จเนี่ยเราก็เอาใบเสร็จที่เราไปจ่ายกับ คลังคลังทะเบียนนะคะไปยื่นกับทางคณะอีกทีนึงเพื่อให้ทางอาจารย์เนี่ยเขาเทียบโอนหรือว่าคีย์คีย์เกรดเฉลี่ยให้เรานั่นเองนะคะมหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยก็ ประทับใจตั้งแต่วันแรกที่ที่ที่ไปสมัครเพราะฉะนั้นก็อยากแนะนำน้องๆนะคะที่ คิดที่จะแบบว่าเรียนจบมสามแล้วฉันอยากจะจบปริญญาตรีไปควบคู่กันอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แนะนำนะคะให้มาสมัครเรียนที่รามคำแหงเพราะว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าเรียนทุกวิชาก็ได้ถ้าไม่ใช่เป็นวิศวกรรมหรือว่าคณะครุศาสตร์หรือว่าศึกษาศาสตร์อะไรเนี่ยค่ะจะต้องมีการแบบเช็คชื่อเข้าเรียนหรือว่าทำการบ้านส่งครูในคาบวิชาก็คือแทบจะไม่ต้องได้เข้าเรียนเลยก็ว่าได้แต่ก็จะพยายามรีวิวให้น้องๆดูตลอดนะคะว่า สถานที่ต่างๆของมอรามเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือเดี๋ยวขอเป็นในส่วนของคลิปหน้าเนาะส่วนการลงทะเบียนผ่านอินเทอร์เน็ตอันนี้พี่ขวัญก็คือ สำหรับพี่พี่ไม่โอเคพี่อยากมา สมัครด้วยตัวเองเพราะว่าด้วยความที่พี่เป็นการเทียบโอนเนาะก็อยากจะเข้ามาคุยรายละเอียดแล้วก็เลือกวิชาอะไรที่อาจารย์เขาแนะนำให้เราได้มันก็จะดีกว่าการสมัครเรียนแบบออนไลน์มันค่อนข้างช่วยตัวเองค่อนข้างสูงนะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอปิดแค่ตรงนี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะมารายอธิบายในส่วนของรายละเอียดว่าตึกคณะบริหารของพี่เนี่ยอยู่ตรงจุดบริเวณไหนเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะคะ
นี่นะคะ สมัครเรียบร้อยแล้วเนาะเรากำลังจะเดินทางไปเที่ยวข้างนอก แต่ว่าเดี๋ยวเราไปทำวิวในส่วนของ